เดินทางด้วยสองรถครับ รับบทบาทเป็นกษัตริย์ชัยปราการ ในนามพระเจ้านพดล และสุรบดีมเหสี
พระนอ นาลิน ปิงรัก ทรงเป็นกษัตริย์ ราชสี เสด็จประทับ กับพระนี มีบารมี มากลาย พี่ห่วงแผ่นดิน ถิ่นกำเนิด ตอนนี้มันเกิดวิกฤต องค์ราณี คู่ชิด น้องจงช่วยคิด แก้ไข
ช่วงนี้บ้านเมืองมองคน ห่วงประชาชนใกล้ชิด
หนักใจเหลือเกิน
เกิดเหตุการณ์วิกฤต พระองค์ทรงคิด แก้ไข เห็นความเป็นอยู่ชาวสยามแม่มองเสียด้วยความ ห่วงใย
พี่หนักใจเหลือเกิน
เช่นเดียวกันเหมือนกัน
ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ด้วยบัดนี้แผ่นดินเข้ายากหมากแพง เจ้าราณี ในฐานะที่เป็นมเหสีคู่พี่ เจ้าว่าพี่จะคิดการทำสิ่งใดดี
ท่านพี่เพคะ ทุกวันนี้เราก็ดูแลประชาชนของเราอย่างดี
พระสุรเดชเดินทางสู่วังหลวง
เสร็จแล้ว
ของชัยปราการ
พระกระหม่อมราชบุตรสุรเดชถวายบังคมเสด็จอาพระเจ้าค่ะ
อ้าว ราชบุตรสุรเดช
รับได้กล้าวพระเจ้าค่ะ
อาจำไม่ได้เชียว โตเป็นหนุ่มแล้ว ทำไมการมาครั้งนี้ถึงไม่บอกอา อาจะได้เตรียมกัดตานต้อนรับ ให้สมพระเกียรติกับเจ้า
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกพระเจ้าค่ะเสด็จอาแต่ตอนนี้เกล้ากระหม่อม ที่มาต้องการอยากจะเห็นหน้าพระคู่มั่นของเกล้ากระหม่อมนะพระเจ้าค่ะ
แววดาวยังไม่มาอีกหรือ
ยังไม่มาเลยเพคะทั้งสององค์เลย
ราชธิดาแววดาวก็เดินทางมาถึงก็ขึ้นเฝ้าในท้องพระโรงหลวง
รออีกสักครู่
พร้อมราชธิดาองค์เล็ก
มาแล้วลูกหญิง ถวายบังคมเพคะท่านแม่ท่านพ่อ เจริญสุขเถอะจ้ะ
ถวายบังคมด้วยเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เจริญสุขเถิดราชธิดาทั้งสองของพ่อ ทำไมวันนี้ถึงขึ้นเฝ้าช้าเจ้าชวนกันไปเที่ยวไหนหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
ท่านพ่อ
ไปไหนมาจ้ะลูก
เปล่าเราเพคะเสด็จพ่อคือว่าหม่อมฉันเนี่ยไปหาพระพี่นางแววดาวมาพูดคุยกันตามภาษาพี่น้องนะเพคะ
ดีแล้ว เห็นลูกทั้งสองรักกันพ่อก็สบายใจ แววดาวลูก
เพคะ
พ่อเคยบอกกับเจ้าว่าสักวันหนึ่งเจ้าต้องแต่งงาน ด้วยบัดนี้คู่มั่นเจ้า มังสุรเดช เขาได้มาเยือนแล้วอยากจะพบด้วยตัวเจ้า
ท่านพี่มาแล้วเหรอเพคะ
ท่านมังสุรเดช ชุดสีดำนี่คือพระคู่มั่นของเจ้านามว่าแววดาว
หม่อมฉันแววดาว ถวายบังคมเพคะ
ราชบุตรสุรเดชทรงพอพระทัยเอกพระขอได้ที่ดาวแววดาว
น้องชอบไหม
ช่างสวย เกินน้องบูรับรางวัลครับ เกินกว่า หา ใดกล่าว เสมือน แม่สาวแดงสวง เกิดความรักใคร อยากได้ควง แม่พุ่มพวง เพลิดพลิง ช่างคมคำงามกว่าใคร ช่างสวย ถูกใจ เสียจริง
น่าอิจฉาจังเลยเพคะเขาไม่มองน้องเลย
ราชบุตรสุรเดชประทับพระทัยเมื่อเห็นพระขององค์หญิง
หญิงนี้ไม่รู้ มองดูพิรุธสายตา บุรุษ รุกล้ำ มากล่าวขาน หวานน้ำคำมาน้อม มานำใจหญิง ไม่ใช่ ชิงชัง แต่ยังไม่ชอบนี่คือ คำตอบ ท้วงติง
ส่วนองค์หญิงนั้น ก็มีความรู้สึกเฉยๆ
แววดาว ยังไงล่ะเนี่ย ลูกสาวเรานี่หน้าบึ้งตลอดเลย
ก็นั่นน่ะสิเพคะ
ดูราชบุตรเขยสิ
ทำไม
ยิ้มจนปากจะถึงหูอยู่แล้ว ปากห้อยอีกต่างหาก
แหม
ยิ้มไม่ดีสิเพคะ
เสร็จอาพระเจ้าค่ะช่างอามก็กระหม่อมได้นะพระเจ้าค่ะ แต่งเลยได้ไหมพระเจ้าค่ะ
รอก่อน แววจันทร์
เพคะเสด็จพ่อ
ส่วนเจ้า รอก่อนนะลูกให้พี่เขาแต่งไปก่อน
อยู่กับแม่
ไม่เป็นไรเพคะ
อยู่กับแม่ก่อนนะลูกนะ
ได้เพคะเสด็จแม่
ด้วยแบบนี้
พระเจ้าค่ะ
การแต่งมันมีแน่ แต่ด้วยแผ่นดินของพระเจ้าอา ข้าวยากหมากแพง เหล่าราษฎรต่างเดือดร้อน วันนี้อาจัดการบวงสรวงที่ท้ายวัง เสร็จสิ้นเมื่อเวลาใด งานแต่งของเจ้าเกิดแน่ เจ้าจะไปด้วยหรือเปล่า
ถ้าเช่นนั้นแล้วเราก็ เราขอติดตามไปด้วยพระเจ้าค่ะ
เอ
เมื่อบ้านเมืองไม่สงบสุข
ย
ดูแลรักษา
พากันไป
พระองค์จึงนึกถึง
เอ
เจ้าที่เจ้าทาง
ยในครานี้ เมียรักองค์ราณีเอ้ยจงตั้งใจ สั่งทานทุกคน เอ้ย ติดตามไป ทุกคน ต้องร่วมใจ เพื่อแผ่นดิน
ไปเพคะพี่นาง
ทุกคนจึงพร้อมกันไปที่พิธีลานบวงสรวงเทวรูป เพื่อเป็นสิริมงคลต่อบ้านเมืองเรื่องของพระเสกสมรสก็ระงับไปก่อน ส่วนเจ้าแดงนั้นก็เดิน